เองยิ้มนี่แหละ
เออโตขึ้นเป็นดาราได้นะเนี่ย
เนี่ยค่ะ หลานย่า เนี่ยค่ะเอ้ย
เก่ง
ขอหยุดถ่ายสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
เนี่ยพ่อเขา
อืมว่าไงคะ
เออ
หลานน้อยหลานสาวชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อรัชกรชื่อเล่นเล่นวาติว
ณัฐพรอายิ้มหวานหน่อย เอออารมณ์ดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะ
มากับน้ำเลยชื่อน้องน้ำเลยเนี่ย
หลังจากเราสัมภาษณ์คุณย่าของอ่าณัฐพร
รัชกร
รัฐกร สาวน้อยชื่อรัชกรนะคะ เจ็ดเดือนใช่ไหมคะ หนูมาอยู่วัดแล้วเหรอลูก เออ ชอบนะเนี่ยท่าทางอารมณ์ดีนี่ เห็นไหม
เออ
เออ นี่แหละเนาะความลำบากเนาะ เรามีลูกมีหลานตัวเล็ก ๆ เราก็จะ
ถ้าไม่มีหลานเล็กก็จะไม่มาหรอกมันลำบาก
ก็ เหรอคะ อืม ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ คุณย่านะคะ นี่ สวัสดีชาวโลกหน่อยลูก
แต่น้ำที่นี่ดีอย่างลดไว
นี่ <laughs> สวัสดีชาวโลกหน่อย สวัสดีชาวโลกหน่อย ประเทศไทยน้ำท่วม นะ หนูก็อยู่ได้เหรอลูก หนูก็อยู่ได้อยู่ มีนมมีอะไรให้รับประทานไม่ได้ขาดใช่ไหมคะนม
ค่ะ
ย่าอืม
พ่อแม่เขาทำงาน
เออ พ่อแม่ก็ทำงาน
ยังดีว่าโรงงานไม่หยุดนะ
อ่าเนี่ยค่ะ
พ่อก็ทำอยู่อ่าอบตเป็นคนพ้อย
อืม ท่านผู้ชมคะ ค่ะ คุณพ่อของสาวน้อยณัชกรนะคะ ก็ทำงานเนาะ หนูก็อยู่กับคุณย่าไปเนาะ เนาะ
อ๋อแสดงว่าของมาเมื่อเช้านี้ท่านเอาไปแจกเพราะว่าเห็นท่านว่าไปกับวัดไซไหม
อ่ะสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อยนี่
ไปแจกของ
ท่านผู้ชมสาวน้อยคนนี้ออก ยูทูบ ทั่วโลกแล้วนะคะเนี่ย เออ ยิ้มหวาน